ทำไปทั่วเลยเว้ย
เออ8 มิลตัวเดียว โอ้ย6 มิล6 6 6 6 6ลูกพี่อีหลีมาดิ
มารอดูอาการ <laughs> เห็นจุดแล้วครับผมแก้ตั้งนานครับถูกวางยาผม
เว้ย
ถูกวางยา
ทำแบบนี้เป็นเด็กเก็บเครื่องมือก่อนวะ
ช่างชุดไหนไม่รู้ครับมาทำก่อนครับผม
มันจะอยู่ประมาณนี้ของมัน
ใช่ ต้องไปเก็บเครื่องมือลากเครื่องมือช่างก่อนก็มาทำงานแบบนี้
ยาอะไรครับถูกวางนี่ยายี่ห้ออะไร
สงสัยยาลาว
<laughs> ยาเรา
ยาลาวยาลาว
เมาชิบหายเลยอ่ะ คือว่าไม่อื้อไม่อ้าเลยอ่ะ
เอาเข้าสุดเลยบ่ชนเลยบ่
ไอ้ต้องเหลือไว้
เขาทำอะไรไปไม่รู้ครับ
ครับ
ตอนนี้กำลังไล่ทีละแต่ขั้นตอนครับตอนนี้แรงครับรถ แต่ก่อนยกตัวไม่ได้ครับขยับไม่ได้พุ่งกี่ช้ายกช้า ตอนนี้ทีมงานช่างเต้ช่างอ้น
อะไรไปนะครับ อะไรไปนะพ่อเนี่ย
กำลังจะ แก้ปัญหาครับไปทีละตัวน่าน ติดเดียวก็นั่นแหละครับ แรงครับยกตัวแรงครับผม โอ้
เบอร์32น้องหมุนตามอีก โอ้ย อะไรวะแค่จึ๊บเดียวเองเนี่ย
เขาบอกถอยรถมาใกล้พี่รถ ฮะ เขาบอกถอยรถมาพี่รถ
มันเริ่มสู้แล้วเริ่มสู้แล้ว เริ่มมีอาการแล้ว
เขาบอกขับรถเปียมาจอดไว้ข้างพี่รถเขาไปย่างไกลกุญแจ
เออนี่เกินว่ะเอาไว้เราเวียงใส่อีก
นะ สุดเลยนะทีนี้
ฮะ
สุดเลย
สุดเลยเอาแบบให้มันโหลดต้องการตัวเนี้ยผมต้องการให้มันโหลดอย่างเนี้ย
โอ้โห
เอาเร็วขึ้นเร็วขึ้นเดี๋ยวทุกคนนี่เข้าไหมอะไรตอนนี้เสียงไอ้ปั๊มน่ะนั่นแล้วเริ่มสู้แล้ว
ตัวยกอย่างเดียวใช่ไหมเมื่อกี้ที่ใช้อ่ะ
ใช่ยกอย่างเดียวไม่ได้แตะตัวอะไรเลย
ตัวลอย
กดปุ่มอย่างเดียวเลย
ไปอะไรไปไปอะไรไป
แล้วก็อัดเบอร์13ใหม่จานเต้
ที่มันพัฒนามือเขาพอดี
อัดเบอร์ 13ใหม่เอาให้เกลียวพอโผล่นิดนึงเอาคืน
มาที่บ้านกัน
โอ้ย
เอาสารมานั่งมึงรถนี่
เอามาที่ยังกระเตียงอยู่
ว่าปั๊มแรงๆรถอะไม่ต้องอะไรมากมายเลยแต่ปั๊บโหลดดับอย่างเดียวเลยจะดับอย่างเดียวเลย
ชิปเก่าไอ้เนี่ย
แค่ต้องคลายโหลดออกอะยกปั๊มอะ
โอ้ร้อน มันปกติมันรถปึ๊กก็ได้แก่
นี่เอาแล้วเสียงเปรเริ่มมาเนี่ยเสียงเปร เริ่มออกอาการแล้ว
ให้ดูเต็มๆนะครับ ตอนนี้ดูห่างๆครับ
เอาครับ
ของดี นานหน่อย
เดี๋ยวเอาเลยวะ
ไอ้รัดตั้งตรงนี้วะ บริษัทอาจารย์เต้ยนะ ไปซื้อเข้าหน่อย ทั้งในทั้งนอก
แกมาถึงเนี่ยเกียร์
สีจานเต้ยวะ นะ เอาไอ้เสียบออก อัดเข้าไปเลย เอาไว้ขึ้นเลย โหลดมาแล้ว
แก้ตัวไหนไม่รู้ครับ เราไม่ให้ดูครับผม
เบอร์19แม่งก็คลายขึ้นอีก มันคลายเบอร์32คลายเบอร์19ขึ้น แล้วก็คลายตัวนี้ออกมาอีก
แม่มัน
แล้วทีนี้โหลดแน่ทีเนี้ย
นี่เลย
แต่ก่อนเสียงปั๊มไม่มีครับ
มันเอาอีกตาม
นะ
นี่ครับช่างเต้ยลุยครับเอายกดากมา
มันนก
เอาเข้าอีกไหม
ครับ
ตามไปเลยนะ
แก้ได้ทุกระบบครับผม
ที่จริงตัวนี้เข้าปุ๊บมันเป็นตัวคลายโหลดนะอาจารย์เต้ย
อืม
ถ้าถอยโหลดถ้าอัดเข้าหาย ตัวเนี้ยแต่มันเพี้ยนอยู่เนี่ยตัวนี้มันแปลกๆอยู่เนี่ยรถอ่ะ มันกลับกัน
ถูกวางยา ยาสลบกำลังจะคืนชีพบ่
ตอนจานเตยกันอยู่ครับ พวกมึงไม่ได้อยู่กินไม่ได้เลย มันกินเล็กอะไรเนี่ย มันกินไม่ได้กินอะไร
เมื่อหนามาหอดกินเลยเด้อ
ขับรถเนาะ โอ้ลงเทียบมือไก่นี่
อ๋อแรงแล้วโอ้ เบาๆครับควันแล้วควันดำแล้วควันดำแล้ว
รถมาเร่งเครื่อง
มาเรียกเครื่องต้องแรงนี่แหละ
ต้องซี่รถอ่ะ
นี่ เอาละ ปั้มเสียงปั้มมาแล้วเสียงปั้มมาแล้ว นี่แหละกรีดแล้วกรีดแล้วนี่แหละนี่แหละเสียงรุ่น6เลยครับผม ได้แล้วครับผม แรงข้างหนึ่ง ปั้มออนบอก นั่นแหละ ติดตัวเนี่ยครับผม อะไรเขามาเตะกวางสะพานบ่ <laughs> ครับอันนี้ก็ช่างประจำทีมงานรถผมแล้วผมทีมงานด้วยกันเลยเอาแล้วครับผม ตอนนี้ หัวหน้าช่างรัดครับ จะลงกรุงเทพครับพรุ่งนี้ก็จะไปซ่อมรถที่กรุงเทพครับ อ๋อเลยครับ โชว์เลย
ความสวย ครับ
นี่ครับ ผ่านไป2ชุดครับช่างที่มาทำนี่ครับไม่ผ่านครับผม เลยให้ช่างเต้ยมาทำครับ ทีมงานช่างเต้ยครับ ช่างประจำรถเราเนี่ยครับผม กับช่างอ้นครับช่างอ้นอยู่อุดรครับผม ไปทั่วอาณาจักรนะครับช่างเต้ย กับช่างอ้น ภาคใต้ก็ไปครับผม
ลูกไม้
สวิงไม่ได้ ตอนนี้กำลังแก้สวิงครับ ถูกวางยาเพราะว่าเขาทำอะไรไม่รู้ครับ หมดทุกอย่างครับผม สวิงล็อกเลยครับคิดดูครับซีนอยทั้ง8ตัวเปลี่ยนใหม่หมดเลยผม
สวิงล็อก รุ่นใหม่รุ่นผม
นี่ครับเปลี่ยนใหม่หมดนะ8ตัวเลยซีนอย เอามาทำอะไรไม่รู้ครับ อึ๊บ ห้องอยู่วะ พี่เน่งอยู่
ระเบียง
สายขยับสายขยับ
ไม่ใช่
เบรกไม่เปิด
สายขยับ
จำได้ไหมว่าไอ้ทวินอยอ่ะ ตัวเขาทวินตัวเป็นตัวเลขก่อน ตัวเลขตัวสอง
สวิงเหรอ
บีบ
ครับ
สายขยับอยู่นะบ่เปิด
เดี๋ยวว่าสายไหนได้
นะ กดจมลงไปเลย
เอาครับ มาลุ้นกันนะผม
เอาไปลองไง
แก้ สวิงครับ
ปั๊มตัวนอกไปเลย
ปั๊มลูกท้ายยกใหม่
ยกไม้เบิดเลยวะเบอร์
มีข่าวดีจะแจ้งให้ทราบลูกพี่ มีข่าวดีจะแจ้งให้ทราบ ปั๊มลูกสองใช้ไม่ได้ ปั๊มลูกสองใช้ไม่ได้ ปั๊มหนึ่งได้อยู่ปั๊มสองไม่ได้
ถ้าลูกคนเดียวได้ถ้าลูกสองมันไม่ได้หลวม
ลูกสองไม่เหรอ
มันหลวม
ถ้าเด็กหน่อยยังจังก็บอก14 15นี่คักกัน เบอร์
ของแบต
ดี โอ้เราบอกเนาะ
ปั๊มไม่เท่ากัน
เอา
ไม่ใช่คือแรงไม่เท่ากัน เนี่ยตอนนี้ตั้งคืนเท่ากันหมดแล้ว
แสดงว่าตัวโซลินอยเขาตั้งไม่เท่ากัน
ไล่ ไม่ใช่ปั๊มอ่ะ
ปั๊มตัวปั๊ม
ครับครับแรงดันออกไม่เท่ากัน
ปั๊มไฮดรอลิก
ได้หรือยัง ตอนนี้ไม่ได้
ปั๊มลูกนอกใช้ไม่ได้ตัวเดินด้านซ้ายอ่อน กับอาร์มอ่อน อาร์มต้องไวกว่านี้
งานแก้ก็คือต้องรื้อปั๊ม
ดูปั๊ม
ยกปั๊มลง
ไม่ติดโหลดเลยผมอาจจะจมไม่โหลดเลย
หรือหาเงินสักพัก เข้ามาอยู่แล้วเราเงินเข้าไป พอเอาเงินเข้าไปบ่ไหวแล้วตอนนี้เงินออกเยอะ
แต่เดินเป๋เดินอ้อยอ้อยข้าง
เปน้อยนึง เดี๋ยวไปแก้
ตอนที่แรกเป็นไหม ครับ ตอนมันเริ่มไป
มันเพิ่งมาเป็นทีหลัง ครับ <coughs> เป็นอยู่เป๋น้อยๆอยู่ ตะกอนก็เป๋อยู่
กดบูมใส่ปั๊บปึ๊ดเลย
นะครับเพราะว่า ไอ
ผมนั่งกันนี่แหละลองดูดิ
มันสิเป๋น้อยๆข้างนึงครับ
ลองเอาตรงนี้
โอเค ได้หาเงินสักน้อยหน้าฝนเอา
อ๋อมาแล้วมาแล้ว
กัน ผ่านได้เนาะลูกพี่เนาะมานะพูดได้
หมุนแล้วหมุนแล้วสวิงได้แล้ว
เนี่ย ถ้าเอาเวลาหมดก็ค่อยมาจัดการ
มันถ้าทำงานอ่ะปัดไม่ได้แบบเนี้ย ใช้แล้วปัดไม่ได้
ก็สวิงครับตอนนี้ดูแก้ไปทีละจุดทีละจุดเรื่อยๆ
ไม่ไปแล้วเนี่ย
ปั๊มลูกแรกเสียครับสั่งอุ่นว่า
ปั๊มไม่ได้
ปั๊มไม่สู้
มันจะเป็นอยู่ด้านเดียวด้านเนี่ย
ได้ด้านเดียว
ทฤษฎีง่ายก็คือหมายถึงว่า ปั๊มอะ ตัวในอะปั๊มหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ปั๊มหนึ่งมันจะมีลงไปหาตัวเดินด้านขวา
ครับ
แล้วก็มันจะแยกมาหาบูมผงกีตอนนี้บูมผงกีอย่างไวเลยแล้วตัวเดินแรงด้านขวานะ
ครับ
ปุกกี้
แต่ด้านซ้ายง่อยหมดเลย
สวิง
ไม่
กับสวิงกับอาร์ม
สวิงกับอาร์มกับตัวเดินด้านซ้าย
แล้วก็เดินด้านซ้าย
สามตัว
ปาดดินก็ไม่ไปเนี่ยตอนนี้ อาร์มก็ไม่มีกำลัง ถ้าจะทำงานก่อนก็เหนื่อยนิดแหละ
อาร์มมันใช้สองกระบอกเอ้ยใช้สองลูก
เหนื่อยใช่ไหม
ครับเพราะปาดดินไม่ได้ แล้วก็ดึงช้า แต่ยกกับ ควักแบบนี้โอเคอยู่
ยกหลังโอเค
ครับ ครับ
แต่สวิง
ช้า
ช้า
เดินช้า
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 มาพี่มาพี่
ปั๊มลูกนอกมีปัญหา เขาหรือไปก็อาจจะไม่ได้เล็บหรือว่าเวลาประกอบแบบเปลี่ยนที่ยัง
ใช่ใช่ ประกบไปเลยนั่นอยู่เลย
ไปถึงก็ซื้อสักประกอบ
อย่างหัวอย่างหัว
มันบอกบัว
เออ
โอ้เราบ่ไหวแล้ว
มันต้องเล็บปั๊มอะ ถึงไม่ว่าลูกพี่จะซื้อบล็อกใหม่เพจใหม่
เอางี้ จัดการรถเป็นอย่างไร เดี๋ยวหาเงินให้กันเอา งั้นมาลูกพี่เอาให้มันแล้วเลย
ได้หมด
ช่างอ้อน
แล้วแต่เอาที่ความสมัครใจผมได้หมด
โอเคไปจัดการเลย
ผมไม่ได้ซีเรียส
เมื่ออื่น เอาให้จบไปเลยเนาะ
คือตอนนี้มัน
เอาให้มันเหลือเบิดส่วนอย่างนั้น
นั่นแล้วรถ โอเคเอาจบเลย
คือตอนนี้มันติดอยู่ตัวเดียวด้านเดียวซีกเดียวตอนนี้รถ
ครับ ครับ อ่ะ มันพอกระเทินแล้วลูกพี่
เละมุนตุ้นเลย
หาเงินบนรถก่อน
อะไร นี่ครับสวิงได้ทุกอย่างครับตอนนี้
รถเมล์ก็จะเดินฝั่งขวา
แต่ตอนนี้มาเนาะ
ระบบ กลับคืนแล้ว
ระบบกลับคืนครับโด
อ่ะจัดการ
แต่ว่าแต่มันต้องอยู่ของมันเบิด
ยช่างอ้นครับ
ไปกันเบิด
แมน
เนี่ยปั๊มอะถึงแม้ว่าลูกพี่อาจจะซื้อของใหม่ทุกอย่างก็จริงต้องเล็บเหมือนเดิม
ครับ
มันไม่เข้ากันอยู่แล้ว
เวลาประกอบอะ
ตัดสินใจจัดการเลย
เนี่ยปั๊มตัวนอกเนี่ย
ง่ายกว่า ครับ
ใช้ไม่ได้
แต่ตัวข้างในนี่อย่างไวเลยเวลาเดินเลี้ยวข้างขวาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
บิดเนี่ยที่ว่ามันบิดตัวได้ที่ฉีกเมื่อกี้ที่ผมเดินฉีกอะ
ความสว่าง
เห็น
เพราะตัวนี้มันพาไป
ครับ เอาตกลงแล้วจัดการเนาะ
แต่ถ้ากำลังมาด้วยกันก็คือต่างคนต่างไปเลยนี่หมุนติ้วเลยแล้วมันลูกคางอะ
ครับ เพราะว่าถ้าจบกันจบมืออื่นไปโน่นนะ
ดิดนั่นแบบข้างวะ
ถึงถ้าพาไปทำงานพอทำงานเราก็ปาดอย่างนี้ได้อยู่ดี
นี่ครับจะลงกรุงเทพครับนี่ ไปซ่อมรถแถวไหนครับ
ฮะ
ไปซ่อมรถที่ไหนครับ
นั่นแหละปทุมธานี
ปทุมธานีครับนี่
ปทุม
โอ้ ขาดช่างไปอีกหนึ่งคนครับพรุ่งนี้ลงปทุมครับปทุมธานีแล้ว
ปล่อยไป ทางหมดเลย
จะปั่นไปสัง
มีตัวปันน้ำมันอยู่
นี่ไงคลายตัวนี้หนึ่ง
ได้หมด
คลายตัวนี้
โอ้ยกปั๊มหมดคืนนี้ยกปั๊มลง ลองอีกคนนี้นี่ลองอีก
ยกปั๊มพรุ่งนี้ซื้ออะไร
ผมนี่นะ
พรุ่งนี้
พอยกขึ้นแล้วก็สลิงออกมา
ไหนๆก็ไหนๆพอกระเทือนไหนๆวันนี้ก็เหนื่อยเต็มที่แล้วเอาให้เหนื่อยไปเลยอ่ะ
จัดการเลย
แค่ยกปั๊มลงแป๊บเดียว
เดี๋ยวผมจะเอาขาลากเข้ามา ขาลากข้างหลัง
เอา
อ๋อขาเราก็วิ่ง
จอดตรงนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวถ้ามีขาเราก็วิ่งผมไม่ต้องไปกลับไปอูอีก ผมก็อยู่ที่อู
เอานี่เนี่ย
ตกลงกันครับ ยกปั๊มครับ ปั๊มลูก
เหลือข้างเดียวถ้าอีกข้างนึงมาปุ๊บจบเลยรถ ไปขุดเงินขุดทองได้แล้ว
โอ้โห
ง่อยไปเลยโอ้โหปั๊มเซ็งเลย